ครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วมื้อนี้ เจอกันอีกแล้วมาหว่านแหที่ แหพื้นใหญ่ตาทีที สายบ่อคือเก่า เข้ามา ล้ำเขต ของ ลุงเก่งตกป่า ลองลองมองดูป่ามันสิหลายบ่ ทางนี้มาทางพี่บ้านนี่ ยับลงมาทางใต้จักหน่อย สายบ่อบ่อหยังก็บ่อสะบ่อบ่อเอือดเนาะแม่นบ่
สายโบมาที่
เออ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่า มันพักขี้บ่อหลาย กับมีเกลือต้มเกลืออยู่แถวนี้ดินเป็นเอือดน้ำเป็นน้ำเค็ม เลยเอิ้น บ่อเอือด เอาเจอกันพุ่นละ บาดข่วงแห่พุ่นละบาดนี้
ตีอยู่นี่ ฮะ สลามไพ่ตี
ไม่มาโลโค้งแข้งหนละหมอ
ยังมา
สลามมาแหละ
สลามตี
ตอกเขาเอาลงหะแหละ
ไม่ต่อขอกตานั่นแหละตี
ไม่ตอกโคกตาหะแหละ
วัดดวงกันแล้วเนาะ
เอาทืด
โอ้ตายตายตายงวยงวยงวย
เอา เนี่ยใดลองเบิ่งดู
มันมีหยังกับมันมีเล่ามึงเหรอ ตึงละ
โอ้จะตึงไว้แต่เลย โอ้น้ำตื้นๆเลย
โอ้หันเดตึงอีหลี ฟังนะ พูดนะแมนมืด
โอ้ ปาโท มัดไว้มัดไว้
กวมมองเขาอันนั้นพอดี
มองไง
กวมมองเขาจกสุดพอดีตะลิง
โอ้มอง เขาลอกฮะเนาะ
หยุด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 
อึบ บาดนี้
อัลเลออัลเลอ
อยู่ใต้ทางน้ำกับหาปลา
มา
อยู่ทางเทิงก็ผู้ โอ้บ่เห็นเนาะมุ่นเข้าป่าแล้ว ไล่หนู <laughs> จูนั่น เป็นไหนเป็นตามีบ่
เปลี่ยนอยู่ดิ
บ่ ลองมาดู หาเพิ่น ได้ มันต่อหลายเนาะ โพดซะ
หาใครวะ
แถวนี้
ขึ้นเลย
ลองดู
มดเท่าก็ขึ้น
อันดี สันเอ้ย คือแนวนี้ อือ
อุ้ย ปลาหลายต่อหลายเอาปลาบ่ได้
อืม โยต่อยกข้ามต่อเห็นเนาะมันก็แนวนี้แหละ
ยังบ่อนเซยบัด
มันบอกว่าแล้ว
อ่าไง ปุดปัดปุดปัด
มันยั่วซ้ำแล้วโอ้ไม้รักเขาอยู่พุ่นเด้อ ทุเสียบแต่นั้นอยู่
เป็นยากอยู่บ่
นี่แหละอยู่แถวนี้แล้วมัน มันบ่อนดีฟากลักไปนี่ย้อนสีต่ำๆเนี่ยจักหน่อย เห็นมันบ่อนอยู่นี่
เฮ็ดยากอยู่บ่
เอาลองเบิ้งบ่ยากนะแต่เมื่อกี้นี่ก็ยังบุดเดียวเนาะ อย่ามาอย่ามาอย่ามา โอ้ยสิลงแต่น้ำให้เพิ่นนี่ เอา
เอาไพ่บ่อยู่นี่
อึบ อืม
ไพ่กับไพ่ตอกับตอ คือบ่อนดีอยู่สันดอก
ลองดู ดึงมาก็แสดงว่าคล่อง
อืม
<laughs>
มันจะได้จอนแซนแม่นแท้ๆพุ่นดิ
อ๋อ เมื่อยมุดปดแล้วก็มา ดึงขึ้นตัวบ่านี่
ห่วยมุดเอาลงไปปลาสะแยงเปน่ะ
ฮะ
นี่แต่ปลาสะแยงเปวะ
ขนาดเลยว่าเพิ่นน่ะ มุดงมบ่อย่างเดียว แสดงว่าถือป่าเด้ มีป่าได้อยู่ แกจะมุดงมเอางมเอาซั่น พูดอ่ะ
วะ บ่มีฮอดปลา
มา
มีแต่ปลาขะแยงนะ
นี่ นี่นี่ มาก็จะขึ้นเหือบ่านี่ เมื่อยไปเลย
มันมีป่า
เมื่อยเลาะแล้วมันก็ได้
ห่วยมันสัตว์ขึ้นแห้งไปแต่ย่านไทย
อืมตาย่านเหือเนาะ หัวโป๊ะใส่เหืออัน ซัดขึ้นไปนั่น
เอามีป่า
ป่าเลย ห้องแห่ก็พับไป
อยากหยังเป็นหยังละเอ้าขึ้น
อันดีอันดี เห็นแล้วอันดีแม่หยังอันนี้ เออฟูโอ้ยยกเบิ่งก่อนนะ อ่าโธ่นี่มันจังแม่นนี่ โอเคเลยบานนี่เอาพูดละบานนี่ไปเจอกันอยู่ท่าเฮือเด้อบานนี้เด้อ ฮอดท่าเรียบร้อยบานนี้ ขึ้นสีเมื่อละ โอเคละ อืมเอาขึ้นมาเบิ่งดูบาดนี่ ได้หลายได้น้อยส่ำใด
สุขสันต์วันของเฮา
อืม
เออ
มาเบิ่งดู พุ่นน่ะ โอ้โหได้หลายเติบเนาะพูดอะ ได้หลายเติบ ใส่กล่องโฟมเลยวะ เอาละนี่ละวันนี้ฮอดละฮอดท่าเฮือแล้ว สิเข้าเมื่อบ้านแล้ววันนี้
หิวข้าวแล้วติ
หิวข้าวแล้ว <laughs> อยากกินข้าวเลยดิ
มันบ่ายสองแล้วบ่
สั่นรถเลยอยากกินข้าวนี่
ว่ามันบ่ายสองแล้วบ่
ห้วย ก็สิประมาณนี้แหละ นี่แหละขึ้น ซาเล้งนี่แหละ ไปเมื่อวานนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยเด้อไอ้น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ